สวัสดีครับผมนายช่องพลายทองเงินนะครับผม วันนี้นะครับผมพาพ่อใหญ่มาล้างแผลเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรา จะพาพ่อใหญ่นะครับไปวัดความสูงกันนะครับผมเพราะว่า ตอนที่ตรวจสุขภาพช้างวันนั้นนะครับ เราไม่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับผม วันนี้เราจะพาไปดูว่าพ่อใหญ่จะสูงแค่ไหนนะครับผม ไปดูกันเลยครับผม มาทำไม มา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 นี่เรามา นี่นะครับก็พาพ่อใหญ่ล้างแผลเสร็จก็อาบน้ำให้อย่างดีนะครับผม ว่าจะได้ไม่ร้อนนะครับ แต่ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนนะครับผม ใกล้เที่ยงนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หลังจากล้างแผลเสร็จนะคะ ก็จะพาพ่อใหญ่นะคะ มาวัดความสูงนะคะ มาดูกันนะคะว่าพ่อใหญ่จะสูง กี่เมตรนะคะ ต้องต้องบอกว่ากี่เมตรนะคะ
ให้ เอฟ ซี ทายกันดูว่าจะสูงแค่ไหนครับ มา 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 มาทางนี้ทางนี้มา มา มา มานี่มานี่มานี่ เห็นไหม มาดูใคร
พ่อใหญ่สำรวจดูก่อนนะคะ
ใคร เดี๋ยวมาดูกันชัดๆนะครับผม ว่าใหญ่สูงแค่ไหนนะครับ อ่าไหน
นี่ก็จะเป็นที่วัดความสูงของช้างนะคะ
มา มา เอาเอา เอาให้วัดกันครับ
อ่ะไปทางไหนเนาะไปทางไหนเนาะ
อ๋อ อ๋ออ๋อสูงแค่ไหนครับนี่
ไหนคะ
สูงแค่ไหนครับ ถึงไหม
เห็นค่ะ
สองเมตรเจ็ดสิบถึงไหมครับ
เดี๋ยวนะคะ
อ๋อเดี๋ยวดู
นะคะ
โอ้วัน สองเมตรเจ็ดสิบนะครับผมพ่อใหญ่นะครับ เพราะอันนี้มันสองเมตรห้าสิบไงครับนี่
ค่ะ
สองเมตรห้าสิบก็เลยปี ประมาณสองเมตรเจ็ดสิบอ๋อนี่ อ๋อ สองเมตรเจ็ดสิบ
พ่อใหญ่ก็จะสูง สองเมตร ประมาณสองเมตรเจ็ดสิบ
เจ็ด สองเมตรเจ็ดสิบนะครับผม
ค่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่
ไม่ถึงสามเมตรนะครับ
ค่ะ ลักษณะของพ่อใหญ่ก็ไม่ไม่สูงมากนะคะ
ครับ
ก็จะ สูงสองเมตรเจ็ดสิบนะคะ
ครับผม ถ้ามา ถ้าธรรมดาก็เขาก็จะถ่ายรูปหน้าหลัง ตอนที่ตรวจสุขภาพช้างนะ วันนี้ ตอนที่มา ตรวจสุขภาพช้างนั้น ผมไม่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี ชมกันครับ ก็เลยถ่ายให้ดูนี่เลยถ่ายดูเฉพาะความสูงครับของพ่อใหญ่นั้นครับผม ธรรมดาเขาก็จะวัด ความสมบูรณ์ของช้างแล้วก็
มีวัดรอบตัวด้วยค่ะ
รอบตัวแล้วก็ความยาวของช้างนะครับผม
ครับ
วันนี้ก็เลยไม่มีอะไร ที่วัดนะครับก็เลยไม่วัดให้ไม่ได้วัดให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับผม ก็เลยจะวัดให้ดูแต่ความสูงนะครับผม
ก็ล้างแผลเสร็จก็ให้อาบน้ำด้วยนะคะพ่อใหญ่
ครับ แล้วเราก็จะ พาพ่อใหญ่กลับบ้านนะครับผม นี่ก็ยังคันอยู่นะครับ
ยังคันอยู่นะคะ
ครับครับ คันใต้ท้องครับ ไปกันเลี้ยงพ่อใหญ่ ฮะ ไปบ้านกันเลี้ยง ยังไม่อยากไปหรออยู่นี่เย็นหรอ
<laughs>
ฮะ
อยู่นู่นยินบอกพ่อใหญ่
อยู่นี่เย็นบ่ลงช้างสวยบ่
ไปเดินเที่ยวกัน
ฮะ
กลับบ้านจะได้เดินเที่ยวด้วย
จะเดินเล่นไปด้วยนะครับไปพ่อใหญ่ไหม เดินเล่นหญ้าไป นะ
พ่อใหญ่ก็จะเดินตามควานไปนะคะ เดี๋ยวก็จะพาเดินเล่นเที่ยวก่อนกลับบ้านนะคะ
เราสำรวจไปนะครับเพก็สำรวจครับดูครับ สำรวจอะไรเนาะข้างล่าง ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่จะไปเที่ยวป่าก่อนหรือเปล่าคะควานไปแล้วค่ะให้
ไปไหนครับไปไหนนะ
สงสัยให้พ่อใหญ่ไปเที่ยวป่าก่อนดีกว่าค่ะ
ไปไหนครับ โอ้อะไรไปไหนไปไหน โอ้
สำรวจอีกแล้วค่ะสำรวจต้นไม้นะคะ
โอ้ไปไหนต้นไม้ครับนู่นครับดูต้นไม้ครับมามาถอย
อัน
โอ้ตะโก้ถอย
ให้พ่อใหญ่ไปไปเที่ยวป่าก็ได้วันนี้
ไหน ที่ป่านู่น มาวันนี้พาไปเที่ยวป่าก่อนนะ
ก่อนจะกลับบ้าน
นู่นทางนู่นเดี๋ยวลองดูเดี๋ยว ไปไปทางนี้ดีกว่า มาไปเลยเดี๋ยวจะลองดู มา
ก่อนกลับบ้านก็จะแวะเที่ยวป่าสักหน่อยนะคะ
มา มาหลังโรงพยาบาลมา
ป่าที่อยู่ข้างหลังโรงพยาบาลนะคะ
เอาวิ่งเอาวิ่งวิ่งหน่อยพี่ใหญ่ ออกนั่งกันหน่อยวิ่งหน่อย ทำไรสนุกไปหน่อย วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งมามา
วิ่งไปเลยพ่อใหญ่ควานวิ่งไปก่อนแล้วโอ้พ่อใหญ่
มา
ตัวหนักนะคะวิ่งไม่ออก
นั่นแล้วก็สำรวจไปเรื่อยนะครับ
สายแวะสายสำรวจนะคะ
รู้สำรวจอะไรครับ
ดูค่ะสำรวจไปเรื่อยนะคะ อ่ะอะไรพ่อใหญ่สำรวจอะไรคะ
รู้สงสัยเขามีหญ้ากิน กินหญ้านะครับ โอ้ดูครับ พยายามกินหญ้าให้ได้นะครับผม มาหญ้าสั้นนะครับผม
อยากก็อยากกินนะคะ อ่ะพ่อใหญ่เอากิน
นะ นี่นี่
มาค่ะพ่อใหญ่ ไปไหมไปเที่ยวไหม ไม่ไปนะคะสำรวจอีกแล้วค่ะ
กินหญ้าครับผมกินหญ้า ไปแล้วครับ ไปเลยครับ ไปไหนนู่นไปไหนเนาะ
ลักษณะของพ่อใหญ่ก็จะไม่สูงเท่าไหร่นะคะ
โอ้
ค่ะพ่อใหญ่ก็จะหัวเชิดนิดนึง
นู่นนะครับ เอาแล้วครับต้นไม้ครับ
คอ คอจะสั้นนะคะ
โอ้ครับถูกใจ
ขาก็จะใหญ่ แต่ตอนนี้ <laughs> ขอถูต้นไม้ก่อน
ถูกใจเขาเลยครับผมเรื่องต้นไม้ เอา เอาเลยครับตามสบายเลยครับผม คลายเครียดนะครับ จัดเลยพ่อใหญ่จัดเต็มเลยครับ เอา
ไปที่ไหนถูที่นั่นนะคะพ่อใหญ่
ครับผมครับ หลังจากที่ถูต้นไม้เสร็จนะครับก็จะพาผู้ใหญ่เข้าป่านะครับผม
ก็จะแวะเที่ยวป่าก่อนกลับบ้านนะคะ พ่อใหญ่ไปช่วยหาเห็ดมีเห็ดหรือเปล่าเนาะ
เข้าป่าอย่างเดียวครับดูครับ เห็นต้นไม้ครับ โอ้ พันอย่างเดียวนะครับผม โอ้ถูกใจเขาเลยครับ นู่นครับไว้ต้นนู้นต้นนี้ครับ
แวะหลายต้นเลยนะคะพ่อใหญ่
เป็นความสุขของเขานะครับผม เมื่อได้มาเข้าป่านะครับก็จะ ประมาณนี้นะครับผม ดูครับ คันตรงนู้นคันตรงนี้นะครับผม คันทุกที่นะครับ พันขานะครับ
มาสปาผิวที่ป่านะคะพ่อใหญ่
เพราะว่าที่ป่า มีไม้ให้สปาเยอะนะครับ นะครับผม สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับผม ในช่องพลายทองเงินของเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับผมไปแล้วครับพ่อใหญ่
สวัสดีค่ะ
ไปไหนพ่อใหญ่นู่นเข้าป่าไปแล้วครับอู้ดูครับผมไปตรงนู้นอีกแล้วครับ